เนโฮฟาทูราปะทะผีพรายน้ำ
ไม่ใช่เนปะทะผีพายครับ
คนหนึ่งก็เบียวคนหนึ่งก็ปัญญาอ่อน
ไม่ใช่ครับไม่ใช่คนหนึ่งก็เบียวคนหนึ่งก็ปัญญาอ่อน
มุงจะไปปราบจระเข้หรอไกรทอง
ไม่ ไม่ได้จะไปปราบจระเข้
ดาบพิฆาตอสุจิ
กูไม่ได้จะไปปราบจระเข้น้อง
เตือนภัยใครจะทำงานกับลุงเอนะครับในดูแอดนายเป็นตัวอย่างเริ่มบ้าด้วยกันละเครื่องหมายสี่เหลี่ยมหลานลุงตังเบ้คะอุย
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับนะครับ
แต่งอสูรข้างขึ้นได้ข้างทางไอเหี้ย
มึงอะแต่งขึ้นในข้างทางไอ้สัตว์ มึงนั่นแหละไอเด็กเป็ด
แต่งอาคาสะไม่เหลือละอนาคตสายตากุ
แม่งอาคาสะได้ข้างกิโลได้ข้างขึ้นมึงอะแต่งได้ข้างทางไอ้เหี้ย
ภาคนี้ทันจิโร่ตายครับเพราะทนกลิ่นอาคาสะไม่ได้
ทำไมอะ ไม่ใช่ทันจิโร่ทันจิโร่ตายเพราะเหม็นเปรี้ยวไม่ใช่นะครับไม่ใช่นะครับ
ลงทุนอยู่นิดนึง
<laughs> กูแต่งกันสภาพนี้แต่งคู่เลยมึงยังพูดว่าลงทุนอยู่นิดเดียว กูแต่งมาสองไอ้เหี้ยนี่ก็นั่งหัวเราะอย่างเดียวไอ้สัตว์
นี่รองานที่นายทำกลับบ้านเราเถอะลูกคนทางบ้านให้อภัยแล้วนายลูก
เออ มึงคีบลูกหน่อยนั่งหลุดอยู่นั่นไอ้สัตว์จ้างมาขำหรือไงมึงเนี่ย
อย่าเข้ามาหนูมีผัว
เออกูไม่กลัวหรอกมึงมีผัวเรื่องของมึงกูก็มีผัวเหมือนกัน อ้าว อืม
พยาธิลำไส้ใหญ่
กูกูพูดตรงนะไอ้ตัวข้างหลังกูเนี่ยไอ้สัตว์ทันจิโร่เพิ่งสั่งไง
อาคาสะเขมร
ไม่ใช่สากเขมรนะครับ เนี่ย กูบอกเลยทันจิโร่เพิ่งสั่งอืม ล่อโซจูมาแน่นอนคนยังไม่เชื่อ
และนี้นะคะคือทันจิโร่และอาคาสะที่เลิกกระซวกกันแล้วหันไปจิบรีแทนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมบวมเบียร์
ไม่ใช่บวมเบียร์ ไม่ใช่บวมเบียร์ครับ
ชาวตานขับวิน
กูจะรั่วมาตายขับวิน
ไอเหี้ยสองตัวนี่ถ้าตกไปในปราสาทไร้ขอบเขตปราสาทมันคงรับน้ำหนักไม่ได้แล้วพังหมดเลยมั้ง ไกรทองนอนทับหนังสือพิมพ์
กูไม่ไหวเลยอีอะว่าตายขับวินนี่
เบียวจนเบี้ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว กูไม่ไหวน้องเดี๋ยวเดี๋ยวกูเจออวตารกูเจออวตารขับวินไปน้องกูกูไม่รอด
ปาคะ
ขา
ปาคะ
ขา
วันนี้หยอดยาเห็บหมัดยังคะ
ยังไม่ได้หยอดขา
เบียวไกรทอง
กูไม่ไหวที่สัตว์อวตารขับวินเอเนจีน้อยจังเลย
แต่งอาคาสะได้จะทิงจา
ไม่ได้จ้าจริงจาครับ
เครื่องหมายสี่เหลี่ยมลายอาคาหุ่นอาโปกังฟูแพนด้าหน้าอาหวังหลังอากงทรงอาแปะ วิปริตกับวิตฐาน
โอ้โห หุ่นอโปพ่อมึงท่าหน้ากง ดูดิ
เหลืองชวนชิมขำกลิ้งลิงกับหมาตัวเอี้ยไรอ้วน
ไม่ใช่ ไม่ใช่ขำกิ้งนี่กับหมา ไม่ได้ปังคุงกับเจมน้อง
ซิงเกิลเฟสคือระบบไฟฟ้าที่มีสายไฟฟ้าซ่องเซอนแจเพนไฟฟ้ากระแสเอซารับและมีแควมแดนไฟฟ้า สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อยห้าสิบ
น้องมึงเริ่มเสียงเพี้ยนแล้วว่ะ
แน่ดาบพิฆาตสีกากเอฟ
ไม่ไม่ใช่ดาบพิฆาตสีกากอฟครับ
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวนี้ไปติดลงทุนซะแล้วอีอ
น้อง น้อง ไม่ใช่ดาบพิฆาตสีกากอฟนะครับ
สีแว่นตบโดนฟันหรอครับ บอกรักน้องส้มจีนหน่อยค่ะ
รักน้องส้ม <coughs> รักน้องส้มจีนนะครับ
ทันจิโร่ผมเป็นซึมเศร้าหรอครับ
มึงไปนั่งหลบมุม <laughs> เขาบอกทันจิโร่เป็นซึมเศร้าอ่ะ
อวตารรัชกาลที่สี่
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ทันจิโร่ไม่ได้เป็นซึมเศร้านะครับทันจิโร่กำลังทำงานอยู่นะครับ
ไม่ใช่
กำลังกินไอโร่แบนแชทอยู่เชลดอนเฮียอะไรของมึงน้อง
วัน วินมอไซค์ศาลายาประทะไรเดอร์ศาลายา
ไอ้นี่ <laughs> วินวินมอไซค์สารยาปะทะไรเดอร์สารยา
สวัสดีครับลุงหมูกรอบหนังคางคก แต่งข้างขึ้น
มึงอย่าแย่งลูกค้ากู
มาก่อน
ได้คางแยก
มึงแย่งลูกค้ากู
มาก่อน
เครื่องหมายสี่เหลี่ยมอาคาสมุมไบ
กูบอกหลายครั้งแล้ว
มันที่ผมมาก่อนเขาเรียกผม
มึงอย่าข้ามเขต
เขาผมมาก่อนเขาเรียกผมเขาไม่ได้เรียกคุณ
วันนี้อาคาสะขับวินพาทันจิโร่ไปศรีธัญญาหรอครับ
มันเลี้ยวผ่านแอปก็จริงแต่มึงอย่าข้ามเขต
อ้าว ก็เขาเรียกผมให้ทำไงคุณ
ลุงเอร้องเพลงฮีบีดีให้หน่อยครับ
ผมมันเสียเป็นป้ายเหลืองของผมป้ายเหลือง
ผมป้ายเขียว
ป้ายเขียวบ้านพ่อมึงทำไมมีเป็นป้ายขาว
สวัสดีครับดอกเตอร์อากาสะวันนี้มีเครื่องประดิษฐ์อะไรให้แอดโคนวยบ้างครับ
เออผมป้ายขาว นั่นแหละ
อ่าไม่มีครับไม่มีครับ
บอกทันจิโร่หน่อยครับว่านายนำมาเป็นอสูรข้างเปรี้ยวที่สามกับฉันสิมนอสูรโลหิตวงจรเปรี้ยว
นายน่ะ นายน่ะมาเป็นอสูรข้างเปรี้ยวกับฉันสิ
ได้ข่าวว่าอสูรข้างขึ้นตัดคอไม่ตาย
มึงจะชักแต่ดาบมึงมีควับไม่ได้เลยไอ้สัตว์
งั้นลุงลองปาดคอหน่อยเผื่อฟื้นฟูเหมือนในเรื่อง
มึงจะจำ จำไอ้สัตว์จำมาจำมาบทเดียวเนี่ยพูดอยู่นั่นนะอ่ะอ่าหน่อยอ่ะอุตส่าห์ยืนแล้ว
กูบอกแล้วให้ปรับภาพ สิบแปด สิบพี
เอาเหรอ
อ่ะ
กระบวนท่าที่หนึ่ง
เออย่าบอกนะ
ระบำเพลิง
สีตัวแบบนี้ผมสีนี้
แกไม่รอดแน่ อากาสะ
ชาวนา
เนี่ย
บ้านเฮา
จำมาจำมา
จำมาแค่นี้
ถามไอข้างหลังสิเต็มใจแต่งไหม
ท่อนเดียว จำมาท่อนเดียวเนี่ย
ไม่เคยดู
ไม่ได้เป็นวินนะฮะ
อวตารซึ้งในพระธรรม
กูไม่ได้อวตารบวชน้อง
โง่ไร้ขอบเขตเปรตไร้บิดาบาซ่าเขมร
น้อง กูไม่ได้อวตารบวชไม่ได้อวตารซึ่งในพระธรรมน้องมึงชุดสีส้มอันนี้มันเป็นชุดของอาสาเขานะครับ
หันไปส่งสายตาแบบยั่วๆให้ทันจิโร่หน่อยครับ
เป็นอะไร
แอดนายลงทุนมากครับส่วนเมืองไม่ลงทุนควยถอก
เป็นอะไร โอ้ย
สวัสดีครับพ่อเจ้าตา
สวัสดีครับสวัสดีครับ ตาย คือกูเป็นหมา เดี๋ยวนะ
สแกนหน่อยครับ แค่ ยี่สิบครับไม่สแกน
มึงมึงลองนี้
อ่ะ
ก็ได้แต่อย่างน้อยขอดูทันจิโร่สู้กับอาคาสหน่อยขอแบบมันๆ
คนอย่างไม่ใช่ไม่ใช่กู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 เห็นผมทรงผมแล้วกูนึกถึง ตอนนี้นักร้องที่เขาเป็นกระแสอยู่คนหนึ่ง
อ๋อ
ดาบพิฆาตกระปู
ฉันทำเธออ่ายืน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 
ลิตเติ้ลจอเหรอ
ไม่ใช่ที่จอนพ่อมึงเถอะ คนเลี่ย
แต่งอสูร
อ๋อ
ดีดกีตาร์ด้วย
ข้างขึ้นได้ข้างคกหมกพิษเปรี้ยว
ส่งท้ายท้ายปีก็โชคไม่ดีความรักของเราไม่มีชิ้นดีเธอลืมมัน
ทักทายผมยัง ผมทักทายเหมือนกัน
สวัสดีครับ
แล้วใช่หรือเปล่า
รักลุงเอนะครับอีอีเครื่องหมายสี่เหลี่ยมลุงเอรักผมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมจำได้ใช่ไหมลุง
ลืมแล้วใช่หรือเปล่า ว่าเรา เคยรักกันใช่ไหม
อาคาสะตัวนี้จะวิ่งหนีทันจิโร่ทันไหมครับ
ขอขอสคริปต์ทำเสียใจหน่อย ขอบคุณที่ผมทำให้คนทุกคนเสียใจ
เมื่อไรจะได้ดูเอเป็นเพนกวิน
ขอโทษ ที่ผมทำให้ทุกคนเสียใจนะครับ
แต่หัวใจเพลงเศร้า
หัวใจเพียงเศร้า
ก็คือยังเป็นหัวใจเพลงเศร้า
ลงทุนมากลุงลงทุนครึ่งหน้า
ก็ยังเป็นหัวใจเพียงเศร้าอยู่
ครึ่งหลังไม่ลงทุน ทาหลังบ้าง
นั่งไป นั่งดีกว่า
ลุงเอครับแซลมอนติดคิ้ว
ดุกดิกดุกดี ไม่ได้ ไม่ได้แซลมอนคิว
แม่แม่แม่เข้าสู่ช่วงช่วงช่วงขำกลิ้งอึ่งกับอ่างเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอาคาสนาลายฟันเหลืองตะแอะ
น้อง ไม่อันนี้ไม่ใช่แซลมอนนะครับกูไม่ได้เอาแซลมอนมาแปะนะครับ
กริ้ง